สวัสดีค่ะการ์ตูนจากฟินประกันรถนะคะ วันนี้ค่ะถ้าคุณเป็นนายหน้าขายประกันรถอยู่นะคะ แล้วได้ค่าคอมน้อยไม่มีที่ส่งงาน หรือว่าโดนกดค่าคอมน้อยๆต่ำๆนะคะสำหรับวันนี้การ์ตูนมีทางออกมาแนะนำกันนะคะ รับรองได้เลยว่าคุณนายหน้าจะต้องร้องว้าวค่ะสำหรับเรื่องของผลตอบแทนนะคะ ค่าคอมมิชชั่นที่ตัวแทนจะได้รับจากฟินนะคะ มีดังนี้เลยค่ะ ข้อแรกนะคะก็คือเมื่อส่งงานเนี่ยจะได้รับค่าคอมมิชชั่นสูงถึง สิบแปดถึงยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ เรียกได้ว่าสูงมากๆร้องว้าวกันเลยทีเดียวนะคะ ไม่มีที่ไหนให้ได้มากกว่านี้อีกแล้ว ที่ฟินประกันรถเท่านั้นค่ะ ข้อสองค่ะ เวลาที่มีลูกค้ามาขอผ่อนจ่ายนะคะ นายหน้าเบื่อไหมคะที่จะต้องรอค่าคอม จนลูกค้าผ่อนครบ สาม งวด หก งวด สิบ งวดนะคะ ถึงจะได้ค่าคอม ได้เงินมาใช้รอกันจนเบื่อเลยใช่ไหมคะ แต่ปัญหานี้จะหมดไปค่ะ เมื่อส่งงานกับฟินประกันรถนะคะ เพียงแค่ลูกค้านะคะ ผ่อนจ่ายในงวดที่สอง นายหน้าก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นไปเลยค่ะ จ่ายค่าคอมไปเลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทันทีโดยไม่ต้องรอนะคะ ไม่ต้องรอให้ลูกค้าผ่อนครบค่ะ ดีไหมล่ะคะ ฟินจัดให้ค่ะ แถมเรื่องเอกสารผ่อนนะคะ ก็ง่ายมากๆ สะดวกไม่วุ่นวายเลยค่ะสำหรับข้อสามนะคะ เพียงแค่นายหน้ามียอดส่งงานสะสมต่อเดือนถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะคะ นับจากยอดเบี้ยราคาเต็ม ไม่ว่าจะจ่ายสดหรือผ่อนนะคะ จะขายประกันไหนก็ได้ นับรวมให้หมดเลยค่ะ ฟินประกันรถจัดให้นะคะ มอบเงินค่าคอมพิเศษให้เพิ่มอีก สองเปอร์เซ็นต์ จากยอดที่ทำได้ต่อเดือนพิเศษสุดๆไปเลยค่ะ ต่อมานะคะ ข้อที่สี่ ข้อนี้สำคัญมากค่ะนายหน้าจะเคยเจอกันใช่ไหมคะ ปัญหานี้พบกันบ่อยมากๆนะคะ ว่าลูกค้าเนี่ยขอเทียบราคากับที่อื่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการขอส่วนลดขอของแถมต่างๆนะคะ เจอบ่อยใช่ไหมคะ นายหน้าบางคนนะคะ ก็จะต้องยอมลดค่าคอมนะคะ ยอมหาของแถมมาให้ลูกค้า แต่จะดีกว่าไหมคะ ถ้าเกิดว่าฟินนะคะ จัดของแถมให้ลูกค้าเลย ก็จะช่วยให้นายหน้าปิดการขายได้ง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ ไม่ต้องลดค่าคอมสู้นะคะ ได้ค่าคอมไปเต็มๆเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ และนี่ก็คือ สี่ จุดเด่นนะคะ ของฟินประกันรถนะคะ ที่คิดแก้ปัญหานะคะ ให้กับนายหน้ายุคใหม่ ได้ฟังแบบนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างเอ่ย อยากกดสมัครกันเลยใช่ไหมคะ สำหรับวิธีสมัครนะคะ ก็ง่ายมากๆเลยค่ะ เพียงแค่ทักแชทเพจ Facebook นะคะ ของฟินประกันรถค่ะ จากนั้นเนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่นะคะ ส่งลิงก์ให้ add ไลน์เข้าร่วม Member ฟินค่ะ เมื่อนายหน้ากด add ไลน์นะคะ จะมีลิงก์ให้กดเข้าสมัครสมาชิก เมื่อสมัครเสร็จแล้วนะคะ ก็ช่วยแจ้งชื่อที่เราสมัครนะคะ หรือว่าแจ้งชื่อนายหน้าที่สมัคร ทักไลน์หาเจ้าหน้าที่ที่ดูแลนะคะ เพื่อที่จะเปิดรหัสนายหน้าได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ ก็ส่งงานเช็คเบี้ยประกันรถ แจ้งงานแล้วก็รอรับค่าคอมมิชชั่นได้เลยง่ายๆค่ะ เชื่อมั่นไว้ใจฟินประกันรถ โบรกเกอร์ยุคใหม่สำหรับพี่ๆนายหน้าทุกคนค่ะ วันนี้การ์ตูนลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ